โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นงาน เลี่ยมพระกรอบทองขัดมันเงานะครับ ก็ขัดมันเงาก็อย่างที่เคย อธิบายไปนะครับ ก็ขึ้นตามทรงปกติ แล้วก็ อย่างที่ร้านใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เวลา เขาจะไม่ใช้เชือกจะไม่ใช้เครื่องมอเตอร์ปั่นให้เงานะครับ เขาจะใช้ เหล็ก ในการลูบนะครับลูบให้มันเงา คือผ่านวิดีโอแล้วมันจะเป็นคลื่นมองเงี้ยมันจะเงาเหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็นเส้นๆ คือตัวจริงนี่จะเงานะครับ แต่ ถ้ามองข้างๆแล้วมันจะเหมือนเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ซึ่งในรูปมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วิดีโอฮะ แต่ตัวจริงนี่ปกตินะฮะ เงาปกติ มันเป็นเหตุผลหนึ่งคือเวลาใช้ทองนิ่มเนี่ย ใช้เครื่องปั่นนะมันจะยุ่ยผิวมันจะเป็นคลื่น เขาก็เลย ทำแบบนี้แทนครับ ใช้ ที่อุปกรณ์เป็นเหล็ก เดี๋ยววันไหนผมจะสาธิตวิธีการทำให้มันเงาให้ดู ว่าเหตุผลใดว่าทำไมทำออกมาแล้วมันเป็นคลื่นแบบนี้ แต่ ทองเปอร์เซ็นต์สูงเขาจะทำแบบนี้ครับ ถ้าใช้เครื่องปั่นเนี่ยผมว่ามันจะยุ่ย แต่ถ้าทองเปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยอย่างเช่นงานจิวเวลรี่อะไรเงี้ยกรอบจิวเวลรี่เนี่ยเวลาเขาทองมันแข็ง เวลาปั่นมันจะเงามากกว่าใช้อุปกรณ์ขูดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เขาให้เลี่ยมกรอบขัดมันเงาธรรมดาเลยครับ ก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบนะครับ อย่างนี้เท่าที่เห็นก็ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็สามห่วงไอ้สามห่วงสามร้อนปกติ แล้วก็ติดไข่ปลา ก็แข็งแรงแน่นอนครับ โอเค เรามาพูดถึงตัวองค์พระกันนะครับ องค์พระเป็น พระผงนะฮะ พิมพ์ เศียรนะฮะ พระพรหม ของหลวง ปู่ดูนะครับ วัดสะแกนะฮะ จังหวัดนครศรีอยุธยานะครับผม หลวงปู่ดู วัดสะแก จัดสร้างขึ้น อันนี้รู้สึกจะมีสามขนาดนะครับ เล็กกลางใหญ่ เท่าที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ พิมพ์ลักษณะนี้จะเป็น พระมีเป็นรูปองค์สี่เหลี่ยมนะครับ ภายในจะครอบแก้วอย่างที่เราเห็นตรงนี้ และเป็นรูปเศียรของพระพรหมนะครับ ตั้งบนฐาน อย่างนี้ แล้วก็ เหนือเศียรนะจะมีรูปพระพุทธเจ้านะครับ อยู่บน เป็นนั่งขัดสมาธินะฮะ อยู่บนเศียรของพระพรหมนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น ตายางฮะปั๊ม ยังค่อนข้างเห็นชัดเจนอยู่นะครับผม รู้สึกว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะสร้างในปี 2517 นะครับ แต่พิมพ์ กลางกับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่จะสร้างในปี 2512 แต่พิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กเนี่ย จะสร้างในปี 2517 ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้พิมพ์อะไร แต่ถ้าให้เดานะ คิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์กลาง น่าจะสร้างในปี 2517 นะฮะผม พูดถึงพระพุทธคุณนะครับเขาว่าเท่าที่หาใน Google นะครับว่าพระพุทธคุณนี่ ครอบจักรวาลนะครับ ตั้งเพียงแค่ตั้งจิตเพราะของเขาดีอยู่แล้วเขาว่าแบบนั้น เพียงตั้งจิตอธิษฐานนะฮะ แล้วก็ตามความชอบเลยครับมือ อธิษฐานอะไรก็อย่างนั้นเลยครับ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ป้องกันไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆได้ นะครับผมก็คร่าวๆที่ผมเข้าใจก็ประมาณนี้นะฮะที่หาอ่านใน Google นะครับ แล้วก็มา อธิบายให้ฟังนะครับ แต่ตัวองค์พระของลูกค้าอันนี้รู้สึกจะบิ่นแล้ว ตรงนี้ตรงเดียวที่บิ่นนอกนั้นก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็กรอบเนี่ยน้ำหนักประมาณ 8.49 กรัมนะฮะก็ ว่ายังไงก็คือ2สลึงนิดๆ2สลึงกว่าๆเลยมากรัมนิดๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ ท่านใดสนใจดูภาพงานจิวเวลรี่งานพระเพิ่มเติมนะครับ ผลงานเก่าๆได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างครับ แล้วก็ติดต่อ LINE แอดก็ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็นเบอร์ร้านแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ จะขึ้นไว้บนคลิปเลยนะครับ ส่วนภาพนิ่งนะฮะของมุมมองของขอบมุมมองต่างๆของพระองค์นี้ก็จะอยู่หลังคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements.